ตั้งแต่ patch หนึ่งจุดห้า เข้ามา ตอนนี้ทำให้เราเนี่ย เอ่อ เห็นต้นไม้ทุกต้นไม้เนี่ย ตีมันหมดทุกต้นเลย จาก quest ที่เคยทำมาก็ไม่เคยทำ เมื่อเราเห็นต้นไม้ปุ๊บ ก็อย่าได้หยุด เพราะว่าถ้าเราหยุดปุ๊บ จะไม่มีของฟาร์มต้นไม้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ อ่า วันนี้จะแปลกหน้านิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้คือกะจะมาแบบรีวิวตัวการสร้างบ้านของ Game Genshin Impact กันนิดนึง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ patch หนึ่งจุดห้า เข้ามาเนี่ย คือเมื่อก่อนก็จะแบบเหมือนเราก็ทำ quest อ่า ฟาร์มของแล้วก็สู้บอสเก็บของอัพตัวละคร แล้วก็จบใช่ปะ แต่พอ หนึ่งจุดห้า ปุ๊บ กลายว่าทุกวันนี้คือเห็นต้นไม้ปั๊บ เราก็ไล่ตีหมดทุกต้นเลยเพื่อเก็บ อ่า ตัวท่อนไม้มาสร้างเฟอร์นิเจอร์นะ ก็หลังจากที่ Genshin เนี่ยเขาได้อัพ patch หนึ่งจุดห้า ต้นมา มันก็จะมีระบบสร้างบ้านมาใช่ปะ เราก็สามารถ อ่า ใช้จินตนาการของเราได้อย่างเต็มที่เลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะ อ่า มาพาผู้ชมเนี่ยมาดูว่า อ่า หลังจากที่ได้สร้างบ้านสร้างเฟอร์นิเจอร์ไปเนี่ย เอ่อ ผลงานเป็นยังไงบ้างนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ายังสร้าง สร้างไปได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ ก็เดี๋ยวพาชมกันก่อนละกัน ในส่วนของข้างนอกเนี่ย อ่า ต้องบอกก่อนว่าธีมของเราจะเน้นเป็นธีมแบบ อ่า สไตล์จีน ซะ ซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์จีนเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันก่อนละกันว่าข้างนอกเรามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ย ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่ อ่า เป็นที่พักอาศัยของคนทั่วไปนะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันสักเล็กน้อย ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่แบบเหมือน อ่า ให้ทุกคนเนี่ยกะจะสร้างเป็นเหมือนแบบ community อ่ะ เป็นแบบ อ่า สร้างสังคมนิดนึง คือเป็นสังคมที่แบบทุกคนมานั่งคุยกัน มานั่งซื้อของเล่นกันอะไรก็จะแบบ อันเนี้ยก็จะมีพวกของเล่น อ่า ให้เราแบบมาซื้อได้ หรือว่าแบบอยากจะพักจิบน้ำชา คุณก็สามารถมานั่งพักได้ตรงนี้เช่นกันนะ ซึ่ง อ่า ตัวนี้เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> ก็กะว่าจะแบบเหมือนสร้างพวก อ่า พวกข้าว พวก อ่า ผลไม้อะไรพวกนี้ พวกที่คล้ายเป็นแผง แผงขายอาหารอะ เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนต่อมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับ ก็จินตนาการไปเรื่อยว่าแบบเป็นที่พักของคนอาศัยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ ตรงนี้คือจะเป็น เอ่อ ที่เรารู้กันคือเป็นที่คราฟอาวุธ หรือว่าแบบทำแร่อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้คือจะเป็นโซนของชาวบ้านปกติเลยที่อยากจะมาพบปะสังสรรค์กัน ต่อมาเนี่ยในฝั่งตรงกันข้ามที่จะพาไป อ่า อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะมีแค่สองที่ก็คือตรงนี้จะเป็นหลังใหญ่ๆหน่อยเนาะ ซึ่งหลังใหญ่ๆเนี่ย ตามจินตนาการนะคือเหมือนเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่แบบอ่า คอยช่วยเหลือผู้คนที่อยู่มาในในที่นี้เนาะประมาณเนี้ยอันนี้คือจินตนาการล้วนๆจากนั้นเนี่ย อ่าถ้าใครที่แบบอยากจะชมแสงแดดหน่อยก็ จะมีต้นไม้ให้พักผ่อนหย่อนใจเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นวิวที่เราสามารถเห็นอ่า พระอาทิตย์น่าจะพระอาทิตย์มาแล้วก็พระอาทิตย์กำลังส่องประกายด้วยแล้วก็ ใครอยากจะมานั่งชมเราก็มาที่ศาลาแล้วก็ชมวิวกันได้ปกติเลยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนข้างนอกซึ่งโซนข้างนอกเนี่ยมันจะก็จะมีประมาณแค่นี้แหละที่ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แดม คือข้างในอ่ะยังทำไม่เสร็จเลยคือแบบมันก็จะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยยังมีแบบน้อยนิดอยู่เลยนะก็ตรงนี้เนี่ยวางอ๋อก่อนที่จะแนะนำเดี๋ยวเราพามารู้จักเจ้าของบ้านที่แท้จริงก่อนนะฮะเจ้าของบ้านที่แท้จริงคือเจ้าตัวนี้นะทุกคน เห็นไหมเอ่ยอันนี้เป็นแมวสีสว่างอันนี้เป็นเจ้าของบ้านที่ดูแลบ้านหลังนี้มาตลอดนะเราต้องอ่า ให้เกียรติเขานิดนึงนะฮะ ซึ่งอ่าโดยจุดนี้เนี่ยกะว่าจะทำเป็นห้องรับ อ่าห้องโถงในการรับ อ่าแขกที่เข้ามาเยือนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นโต๊ะธรรมดาแบบ เอ่อที่มันให้มาก่อนอะเบื้องต้นก่อนแต่ว่าภายภาคหน้าเนี่ยคือกะว่าจะแบบทำเหมือนคล้ายๆแบบห้องโถงในพวกหนังจีนกำลังภายในที่จะมีเก้าอี้เรียงกันอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะซึ่งอันนี้เราก็สามารถนั่งได้แล้วก็อยากจะคุยกับใครก็คุยได้เลยอันนี้จะเป็นฉากกั้นเล็กๆน้อยๆรวมถึงก็จะมีอ่าพวกเครื่องของประดับ หนังสือทั้งหลายเต็มไปหมดเลยนะ มันยังโล่งๆอยู่ห้องโถงอะ ยังไม่ได้มีอะไรมาก ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวไปห้องนี้กันห้องนี้เนี่ยขอนำเสนอก็จะเป็นห้องครัวและ และ ไอเนี้ยวางแผนว่าจะเป็นเอ่อโซนสำหรับในการปรุงยาซึ่งจริงๆแล้วว่าอ่า ถ้าคิดความเป็นจริงนะห้องทำอาหารน่ะกับ ห้องปรุงยามันไม่ควรจะอยู่ห้องเดียวกันเพราะว่าถ้ามันอยู่ห้องเดียวกันน่ะ มันจะมีสารสารบางอย่างที่มันสามารถทำปฏิกิริยาแล้วมันอาจจะระเบิดตูมก็ได้เนาะแต่ในจินตนาการเราสามารถทำได้หมดทุกอย่างก็ พยายามจะทำเป็นโซนห้องครัวเนี่ยแหละก็จะมีเครื่องปรุงมีอะไรพวกนี้แล้วก็โซนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้พวกเฟอร์นิเจอร์พวกแผงอ่าแปลนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็กะว่าจะทำเป็นโซนแบบปรุงยาเนาะจะเห็นได้ว่าเริ่มมีตาชั่งแล้วก็อ่าสูตรในการปรุงยาเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีโต๊ะ <chuckles> เดี๋ยวรอสร้างโต๊ะก่อน โอเคอันนี้คือจะเป็นโซนสำหรับอ่าทำอาหารของห้องครัวนะ ต่อมาเนี่ยอ่าจะเป็นในส่วนของ โซน อันนี้ นำเสนออย่างอย่างแบบอย่างภาคภูมิใจมากเลยนะทุกคนก็คือ โซนนี้มันจะเป็นโซนห้องทำงานส่วนตัวซึ่งจะเห็นได้ว่าอ่าเราด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบอ่า ชอบอ่านหนังสือด้วยใช่เปล่าแล้วก็แบบพยายามจะไปสร้างเป็นห้องอ่าเขาเรียกอะไรนะห้องสมุดเล็กๆส่วนตัวอย่างเงี้ยให้เราแบบ ใน ใน ในชีวิตจริงอะเรายังสร้างไม่ได้ใช่เปล่า นะ เราก็เลยมาสร้างใน Genshin เนี่ยแหละ ก็จะเป็นห้องสมุดส่วนตัว ก็จะมีสมุดของฝั่ง อ่า เมือง เมืองลม ก็คือแล้วก็มีของฝั่งที่เป็นเมืองของหลีเย่ด้วย ก็จะเห็นว่าเราก็พยายามผสม อ่า ความรู้ทั้งสอง สองเมืองเนี้ยมาอยู่ที่เดียวกัน เพราะว่า อ่า ตอนนี้มันยังมีแค่ สอง เมืองใช่เปล่า แล้วก็มโนไปว่า เออ อย่างน้อยๆก็จะได้รู้แบบ อ่า ความรู้ทั้ง สอง เมืองด้วย ซึ่ง อ่า ห้องนี้เนี่ยพอวางแผนว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวใช่เปล่า แต่จริงๆแล้วอะอยากจะแบบเสริมแบบเสริมต่อในเชิงที่ อ่า เหมือนกับว่าเราทำงานส่วนตัวด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาปรึกษาหาความรู้ เราก็จะแบบเหมือนจะพยายามจัดเฟอร์นิเจอร์ตรงเนี้ย อ่า สำหรับในการต้อนรับแขก หรือว่าคนที่อยากเข้ามาปรึกษาได้ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือภูมิใจนำเสนอมากกับ อ่า ห้องสมุดแห่งนี้เลยนะครับ ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาโชว์อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้คือต้องปั๊มแรง แล้วก็มาห้องสุดท้ายนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ จะเป็นห้องที่แบบใช้สำหรับในการพักผ่อนส่วนตัว แล้วก็เป็นห้องนอนด้วย จะสังเกตได้ว่ามีเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีแค่นี้เอง แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนพักผ่อน กะว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์แบบหนังสืออ่านเล่นไว้แถวๆนี้ด้วยนะ ประมาณนี้ ส่วนอันเนี้ยก็คือจะเป็น อ่า บ้านแบบร่าง ร่างที่หนึ่งเลยอะ คือร่างที่หนึ่งที่แบบทำได้ แต่ในส่วนของชั้นสองเนี่ย จะโชว์ดีไหมเนี่ย อะ โชว์ก็ได้ ชั้นสองคือบอกเลยว่า ไม่มีอะไรเลย มีแค่เนี้ย เนี่ย มันก็จะมีแค่ฉากอยู่ตรง ตรงข้าม แล้วก็ยังนึกไม่ออกว่าจะแต่งเป็นอะไรดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดนึกออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาโชว์ในส่วนของแบบอันที่สองว่าเราแต่งเป็นอะไรบ้างนะ ซึ่งตอนนี้มันเราก็ต้องแบบเหมือนฟาร์มพวก อ่า เฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ มา แล้วก็ทักทายเจ้าของบ้านนิดนึง สวัสดีเจ้าแมวสีสว่างใช่ไหม แมวสีสว่าง อันนี้เป็นเจ้าของบ้านนะทุกคนจำเอาไว้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเรานะที่เป็นเจ้าของบ้านนะ ประมาณนี้แหละที่อาจจะมานำเสนอบ้านหลังแรกเนาะ อ่า จบกันไปแล้วนะสำหรับในการรีวิวบ้านหลังแรกเนาะ ก็เรียกได้ว่าแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงคือ อย่างน้อยก็ เออ ได้ดีไซน์ตามที่ใจเราต้องการ แล้วก็คุ้มค่ากับเสียเวลาในการแบบนั่งตีต้นไม้แบบทุกต้นมากๆเลย ก็ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอันสุด สุดประหลาดของเราดีกว่าเนาะ ว่าจะมีคลิปอะไรต่อๆไปก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทางช่อง YouTube Channel หรือว่าช่อง Facebook Page นะครับ ผมก็จะพยายามอัพคลิปตลอดทั้งวัน
この景色を堪能しようとしたが、
พยายามอัพคลิปทุกวันนั่นแหละประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเราสร้าง
旧友はもういない。
อ่า บ้านแบบร่างที่สองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมาอัดแล้วก็ให้ทุกคนชมอีกครั้งหนึ่ง
いつかまた。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะครับ